นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยไม่รักชีวิตตัวเองบ้างเลยหรือไงฮะ
ฉันขอโทษนะคะพอดีว่าฉันรีบมากอ่ะฉันต้องไปโรงพยาบาลก่อนบ่าย 3อ่ะคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงนะ ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้นหรอกนะขอตัว
เฮ้ย
เขาไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะท่านประธานเราไปกันเถอะค่ะ
หูยอะไรวะแต่งตัวก็ดูดีดูท่าก็น่าจะรวยเรื่องแค่นี้ทำไมช่วยกันไม่ได้วะเกิดเป็นคนจนอ่ะมันลำบากนะเว้ย
ไปเรียกเขามาขึ้นรถ
ว่าไงนะคะท่านประธาน
ถ้าภายในบ่าย 3 โมงวันนี้ ลูกยังไม่พาแฟนมาเจอแม่อีก ก็เตรียมลงจากตำแหน่งประธานบริษัทได้เลย
ค่ะแม่ นี่แหละเป้าหมายของฉัน ถึงละ ทีนี้ก็มาทำตามข้อตกลงของเราได้เลย
ต้องมีข้อตกลงด้วยเหรอคะ
ใช่ เธอต้องมาเป็นแฟนฉัน
แฟน ค่ะหมอ
สวัสดีครับคุณวิกกี้ หมอจะแจ้งให้ญาติเตรียมเงินสำหรับค่าผ่าตัดไว้ด้วยนะครับ
เท่าไหร่เหรอคะ
ประมาณ500,000 บาทนะครับ หมอแนะนำว่าถ้าอยากให้แม่ของคุณหาย ก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดด้วยนะครับ
ในเนี้ย มีเงินอยู่100,000 บาท ถ้าเธอยอมตกลงเซ็นสัญญากับฉัน เธอก็เอาไปได้เลย
100,000เหรอคะ500,000ได้ไหมคะ
อย่าต่อรองมากได้ไหม
1 ล้าน
นี่เธออย่าโลภมากได้ไหม จะเอาไม่เอา
อ่ะ
อะไรเหรอคะ
สัญญาไง สัญญาการเป็นแฟนของเรา สัญญาเนี้ยมีระยะเวลา2 ปี และฉันเนี่ยจะให้เงินเดือนเธอเดือนละ100,000 บาท เป็นเวลา2 ปี และถ้าเกิดว่าครบ2 ปีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าสัญญาของเราเป็นอันสิ้นสุดลง เมื่อถึงตอนนั้นแล้วฉันเนี่ยจะติดต่อกลับไป ถ้าตกลงเนี่ย ก็เซ็นสัญญานั่นซะ ทีเนี้ยก็ลงไปได้ละ
โลกของคนรวยนี่มันดีจริงๆเลยเนาะ รอหนูก่อนนะแม่
ฮัลโหล ใกล้ครบ2 ปีที่เราเป็นแฟนกันแล้วนะ พรุ่งนี้ตอน4 โมงเย็นสัญญาเป็นอันยกเลิก
เข้าใจแล้วค่ะ แฟนที่ฉันไม่ได้เจอหน้ามาเกือบ2 ปีจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ช่างมันเถอะ รีบไปสัมภาษณ์งานดีกว่า
ช่วยไม่ได้นะ อยากเดินเกะกะเองนี่
คุณน้าเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นอะไรจ้ะ
คุณคะ ฉันไม่รู้นะคะว่าคุณจะใหญ่โตมาจากไหนอะแต่คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณน้าคนนี้เขาตกบันไดขึ้นมา คุณจะทำยังไงคะ คุณต้องขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นะคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ ไว้คราวหลังล้มหัวฟาดพื้นก่อนนะ แล้วค่อยมาเรียกฉันอะไปนะฉันรีบ
ขอบคุณหนูมากนะจ๊ะที่เข้ามาช่วย หนูชื่ออะไรล่ะ
หนูชื่อวิกกี้ค่ะ
อืมหนูทำงานอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ
อ๋อ เปล่าค่ะ หนูมาสัมภาษณ์งานค่ะ
แม่คะ ไหนบอกว่าถ้าแม่รักษาตัวเสร็จแล้ว แม่จะกลับไปอยู่ฮ่องกงไงคะ
โอ้ยที่แม่ยังไม่กลับอ่ะก็เพราะว่าแม่ยังไม่เจอหน้าแฟนแกไง แกคบกันมาตั้ง2 ปีแล้ว ไม่คิดจะพามาให้แม่เห็นหน้าบ้างเหรอ วันเนี้ยแม่มาถึงที่นี่ ยังไงแม่ก็ต้องได้เจอหน้าแฟนแก อ๋อแม่เพิ่งนึกได้ วันเนี้ยมีคนมาสัมภาษณ์ชื่อวิกกี้ ยังไงแกก็รับเข้าทำงานด้วยล่ะ
ได้ค่ะ ท่านประธานใหญ่
เอ้า แล้วยืนอยู่ทำไม รีบไปสิ
เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
เข้ามาสิ
นี่เป็นเรซูเม่ของฉันค่ะ
ถ้าเป็นของเธอก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหรอก
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ไงล่ะ
คุณรู้ได้ยังไงอะคะว่าฉันไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะเรื่องเมื่อเช้าเหรอคะ นี่คุณจงใจกลั่นแกล้งกันชัดๆอะ
กลั่นแกล้งงั้นเหรอ ฉันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลั่นแกล้งเธอด้วย เอาเป็นว่าเธอออกไปได้ละ
น่าสงสารบริษัทนี้จังเลยนะคะ ที่มีพนักงานแบบคุณ
คุณนุ่นมาทำอะไรที่นี่คะ
คนที่ชื่อวิกกี้เอาเข้ามาที่นี่หรือยังอะ
ฉันค่ะ ฉันชื่อวิกกี้ค่ะ
อ๋อเธอเองเหรอ มาสัมภาษณ์ในตำแหน่งอะไรล่ะ
พนักงานออกแบบค่ะ
แผนกออกแบบเต็มหรือยัง
แผนกออกแบบของเราเนี่ยเต็มแล้วค่ะ
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอก็มาทำงานเป็นเลขาฉันก็แล้วกันนะ ก็เริ่มงานวันนี้เลย
นี่วิกกี้ เป็นไงบ้างอะทำงานวันแรก
ดีมากเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานก็น่ารักด้วย
ฉันได้ยินมาว่า เธอกับท่านประธานเนี่ยดูสนิทสนมมากกว่าเพื่อนร่วมงานนะ
เออ ไม่น่าจะใช่นะคะ ฉันกับท่านประธานเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ และอีกอย่างฉันก็ไม่สนิทกับท่านประธานด้วยค่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว พนักงานจนๆแบบเธอคงอยากจะไต่เต้าได้ตำแหน่งสูงๆอะสิ ฉันเนี่ยเข้าใจเธอนะ
คุณเฟิร์สจะทำอะไรอะคะ ช่วยระวังคำพูดแล้วก็การกระทำของตัวเองด้วยนะคะ
นี่ เธอยังทำกับคุณนุ่นได้เลย แค่นี้ทำไมฉันจะทำไม่ได้อะ นิดหน่อยเองนะ
ไม่
โอ๊ย นี่เธอกล้าตบฉันเหรอ
ฉันกล้าทำมากกว่านี้อีก และฉันจะไปเป่าไก่ให้ทุกคนรู้ให้หมดเลยว่าคุณลวนลามฉัน
ได้ งั้นฉันขอตบเธอคืนหน่อยก็แล้วกัน
จะทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ท่านประธาน ท่านประธานมาก็ดีแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้มาทำงานวันแรกก็ตบหน้าผมเลยครับ ผมก็เลยจะสั่งสอนคนนี้หน่อยครับ
ไม่จริงเลยนะคะ คุณเฟิร์สอะเขาเข้ามาลวนลามฉันค่ะ ฉันก็แค่ปกป้องตัวเองก็เท่านั้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันไล่คุณออกค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมว่าเธอถูกไล่ออกอ่ะ
ท่านประธานคะ แต่ว่าคุณเฟิร์สเขาไม่ควรลวนลามฉันนะคะ
คุณเฟิร์สคะ คุณก็ได้ยินแล้วนี่คะว่าฉันไล่คุณออก
อะไรนะครับท่านประธาน ผมว่าท่านประธานน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดนะครับ
ไม่ได้เข้าใจผิดหรอกค่ะ ถ้าคุณใช้สมองอันน้อยนิดของคุณเนี่ยคิดสักนิดนึงเนี่ย คุณก็น่าจะรู้ว่าบริษัทของเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกซอกทุกมุม คุณจะออกไปจากที่นี่ดีๆ หรือจะออกไปพร้อมกับตำรวจ แล้วก็หลักฐานจากกล้องดีล่ะคะ
ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเอาเอกสารสัญญาของบริษัท PV Company ขึ้นไปให้ฉันที่ห้องด้วยนะ
ที่เรื่องมันเป็นแบบเนี้ยเพราะเธอคนเดียวเลยที่ทำให้ฉันโดนไล่ออกเนี่ย
คุณต่างหากล่ะที่ทำให้เรื่องเป็นแบบเนี้ยคิดไม่ได้หรือไงว่าต้องทำยังไงอ่ะฉันแค่บอกให้ไปแกล้งไอ้นั่นนิดหน่อยทำไมถึงทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
แล้วใครจะไปรู้อะว่าเรื่องมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ฉันรู้ละว่าต้องทำยังไง
ยังไงอะ
เดี๋ยวก่อน นี่มันเอกสารสัญญาของท่านประธานนี่
คุณช่วยหลบไปก่อนได้ไหมคะ ฉันต้องรีบเอาเอกสารไปส่งให้กับท่านประธานนะคะ
นี่เธอก็เอาสัญญาแบบนี้ไปให้ท่านประธานงั้นเหรอ สัญญาแบบนี้มีแต่จะทำให้บริษัทเสียหายนะ หรือว่าเธอจงใจใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสัญญาถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้งั้นเหรอ งั้นมานี่เลย
มีอะไรกันเนี่ย
คุณนุ่นดูนี่สิคะ ฉันว่ายายวิกกี้อ่ะต้องทำให้ข้อมูลของบริษัทเนี่ยรั่วไหลไปที่บริษัทคู่แข่งแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าในสัญญาฉบับเนี่ยเอื้อผลประโยชน์ให้กับบริษัทคู่แข่งมากเลยค่ะ หรือว่ายายวิกกี้จะเป็นคนแก้สัญญาคะ ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าคุณนุ่นเซ็นสัญญาฉบับนี้ไปอ่ะต้องทำให้บริษัทเสียหาย หรืออาจจะทำให้บริษัทเนี่ยล้มละลายได้เลยนะคะ
ฉันจะไม่ยอมให้บริษัทของฉันเนี่ยเสียหายแม้แต่นิดเดียว วิกกี้ออกไปได้ละ
ท่านประธานเชื่อฉันเถอะนะคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ฉันไล่เธอออก ทีนี้ก็ออกไปได้ละ
ฮัลโหล
พรุ่งนี้เธอว่างไหมอ่ะ ช่วยมาเล่นเป็นแฟนปลอมๆตบตาเป็นครั้งสุดท้ายกับฉันหน่อยสิ นี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ถึงเราจะเป็นแค่แฟนปลอมๆอ่ะ แต่ว่าถ้าเธอมีปัญหาหรือว่าไม่สบายใจอ่ะ บอกฉันได้เลยนะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่วันนี้ฉันโดนไล่ออกอ่ะ
โห เจ้านายของเธอนี่มันไม่มีตาหรือไงนะฮะ ถึงได้ไล่คนดีๆออกแบบเนี้ย
ขอบใจนะที่ช่วยปลอบฉันอะ แต่ฉันไม่เป็นไรแล้วแหละ ขอบคุณนะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ถ้าแม่เห็นหน้าแฟนของหนูแล้วเนี่ย แม่ต้องสัญญากับหนูนะคะ ว่าแม่จะกลับไปพักฟื้น สงสัยแฟนหนูเขาน่าจะมาถึงแล้วอะค่ะ
เธอ ตกใจอะไรกันน่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าแกไม่เคยเห็นหน้าแฟนแกอะ แกกล้าหลอกแม่จริงๆเหรอนุ่น แกหลอกแม่ได้ยังไงกันฮะ หนูคือแฟนของนุ่นจริงๆใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เนี่ยบอกฉันได้เลยนะ หนูไม่ต้องกลัวนะว่ายายนุ่นจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้
แม่ ผู้หญิงคนนี้เกือบทำให้บริษัทเราล้มละลายเลยนะ
เอ้ย ไม่จริงนะคะ คุณกำลังเข้าใจฉันผิดค่ะ ฉันไม่เคยแตะต้องสัญญาฉบับนั้นเลยอะแล้วฉันก็ไม่ได้ทำข้อมูลบริษัทรั่วไหลด้วยนะคะ
นุ่นแกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงให้รับแม่หนูคนนี้เข้าทำงานน่ะ
ช่วยไม่ได้นะ อยากเดินเกะกะเองนี่
คุณน้าเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นอะไรจ้ะ นุ่น แกไปตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนดีกว่าแม่ว่าแม่หนูคนนี้ไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอก
ฮัลโหล เดี๋ยวเธอช่วยตรวจสอบสัญญาของบริษัท PV เมื่อวานให้ฉันหน่อยสิ
สวัสดีค่ะคุณชาคุณนุ่น นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันต้องถามเธอมากกว่า ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันได้ยินว่าคุณชาเนี่ยกลับมาแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยซื้อพวกอาหารเสริมดูแลสุขภาพมาให้ นี่ค่ะ
ฉันว่าคุณชาดูแข็งแรงกว่าคุณอีกนะคะ
เธอมายุ่งอะไรด้วยล่ะ คนที่แอบแก้สัญญาสำคัญของบริษัทแล้วโดนไล่ออกไปแบบเธอจะรู้เรื่องอะไร นี่เธอคงจะรับเงินเขามาเยอะแล้วสิ ทุกคนคะ อย่าไปเชื่อยายนี่นะคะยายเนี่ยมันยังทำให้คุณเฟิร์สต้องโดนไล่ออกด้วยค่ะ คุณนุ่นคะ คุณนุ่นเนี่ยคงจะเห็นธาตุแท้ของยายนี่แล้วใช่ไหมคะ คุณเฟิร์สอะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะคะ ยังไงคุณนุ่นเนี่ยช่วยรับคุณเฟิร์สกลับมาทำงานทีนะคะ
คุณนุ่นคะ ฉันตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เฟิร์สคือคนที่ขโมยข้อมูลของบริษัท PV แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ข้อมูลของบริษัทเรารั่วไหลด้วยค่ะ
เป็นคุณเฟิร์สเองเหรอคะ
ไม่ใช่นะครับ เตยต่างหากนะครับ ที่เป็นคนสั่งให้ผมทำอ่ะ ผมแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นอ่ะ จับเขาด้วยสิครับ โอ๊ย
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย ฉันกำลังหาทางช่วยนายอยู่นะ แต่นายตอบแทนฉันแบบนี้เหรอ
ผมมีหลักฐานครับ
นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงนายจะโดนไล่ออกไปอ่ะ ยังไงฉันก็ช่วยให้นายกลับมาแน่นอน ตอนเนี้ยทำตามคำสั่งของฉันไปก่อนนะ ทุกคนอย่าไปเชื่อนะคะยายเนี่ยมันวางแผนทำให้ทุกคนเข้าใจฉันผิดค่ะ คุณชาคะ คุณชาต้องเชื่อฉันนะคะ
นี่เธอจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ว่าฉันคือใคร
ถ้าเกิดว่าคุณน้าคนนี้เขาตกบันไดขึ้นมา คุณจะทำยังไงคะ คุณต้องขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นะคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ ไว้คราวหลังล้มหัวฟาดพื้นก่อนนะ แล้วค่อยมาเรียกฉันอะไปแล้วฉันรีบ คุณ
คุณทำเรื่องชั่วๆในบริษัท แถมยังกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน ถ้าวันนั้นฉันไม่ต้องรีบไปเจอหน้าลูกสะใภ้ฉันจัดการเธอไปนานละ เอ้าแต่ไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะมาให้ฉันจัดการถึงที่บ้าน
พอได้แล้วค่ะ เธอถูกไล่ออก ไอ้ เดี๋ยวติดต่อฝ่ายกฎหมายให้มาจัดการพวกเขาด้วยนะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
แม่ไม่สนหรอกนะ ว่าก่อนหน้านี้ลูกกับแฟนของลูกเจอเรื่องอะไรกันมา แต่ต่อจากนี้ไปแม่ขอให้ลูกสองคนได้ใช้ชีวิตคู่ เหมือนกับคู่อื่นๆนะ